กม Super Sus นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม อ่า Super Sus นะครับ อยู่กับ Gass D guy นะวันนี้เราจะมาเล่นแบบจัดอันดับ อ่า Super Sus เล่นสองคนนะครับ มา ผมถ่ายกับก๊อตนะครับก๊อตอ่ะ เราจะเริ่มเล่นกันเลยนะ แป๊บเดี๋ยวผมเปลี่ยนกันโอเค เริ่มเลย อยากเป็นฆาตกรจัง อยากเป็นฆาตกรสุดๆเลยอะแต่ว่าเปลี่ยนการ์ดแป๊บ ผมควรเลือกเป็นอะไรเดียในคลิปหน้า แต่คลิปหน้าผมจะถ่ายเป็น Rainbow Friends นะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถ้าเกิดคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายนะครับ อย่าลืม อ่า ให้พ่อชมดูหรือว่าอ่า ทำการปิดคลิปนี้ไปเลยนะฮะกับคนโลกสวยอ่ะ มา แล้วก็จะเป็นแฮกเกอร์นะครับ ตอนนี้นะครับก๊อตก็คือจะได้เป็นผู้คุมนะ มา โอเค อยู่เปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมหน้าจอผมมันเป็นสีดำเนี่ย เกิดอะไรขึ้น แป๊บนึงนะครับ ขอประทานโทษด้วยนะครับ จู่ๆมันก็เกิดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นนะครับ ก็คือจู่ๆหน้าจอมันก็ดำแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ แต่มันมืดมาก มันไม่เห็นอะไรเลยอะ เฮ้ยสีชมพูเดินตาม แป๊บนึงนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นเลย สีชมพูเดินตาม น่าสงสัย มันเดินตาม โอ้จู่ๆก็มีคนตาย คลิปนี้ต้องมีคำหยาบแน่นอน เฮ้ย เหมือนกันเลยเนี่ย อ่าผมก็จะทำการบอกว่ามิ้นเหมือนกันเลยนะครับ คือ อ่าสีมิ้นอะบอกว่าหน้าจอแบบของคุณมันมืดมากเลยใช่ไหมเหมือนผมเลย เนี่ยมันมืดมากเลยครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไป แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นฆาตกร ใครฮีโร่เพชรวะ อย่าพูดคำหยาบนะครับ อย่าพูดคำหยาบ โปรดข้ามนะ มา เดี๋ยวผมก็จะไปทำการทำ quest นะ ผมเป็นแฮกเกอร์นะ เพื่อนผมเป็นผู้คุม ผู้ผมอยากไม่ได้แก้ผมอยากเป็นเอ่อนายอำเภอมากเลยแต่ผมไม่ได้เป็นน่ะ น่าเสียดาย โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนแรกตายไปแล้วก็คือ โอ้ยมันยังมืดเหมือนเดิมเลยอะ โอ้ย Wi-Fi ก็นูบจัง ปิด Wi-Fi แป๊บ โอเค เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง เอะ จู่ๆก็มีคนตาย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่าคุณจะฆ่าวิญญาณทำไมครับ ทำไมคุณถึงฆ่าวิญญาณนะ จริงๆคุณไม่ควรฆ่าวิญญาณเนี่ย เพราะว่าในแมปเนี้ยมันหาวิญญาณยากและอีกอย่างหนึ่ง คือหน้าจอผมมันมืดมาก มืดสุดๆ มืดโคตรเลย มืดเหมือนกับไอ้มิ้นคนที่กด report เนี่ยแม่งยังมืดอยู่เลยตอนเนี้ย ตอนเนี้ย โอ้โหเป็นตายแล้ว กดข้ามแล้วกัน ช่างประปา คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าแบตผมเริ่มจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะให้คลิปมันยาวขึ้นนะ แต่อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่อาจจะไม่ถึงแปดนาทีด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะมันมืดแบบนี้เลยนะ โคตรบราเลยอะแบบแหลกมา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 ก ผมไม่รู้ว่ามันมันบั๊กแบบนี้นะ ถ้าเกิดผู้พัฒนาเกมมาเห็นน่าจะรู้นะเนี่ย ถ้าเกิดมาเห็นนี่ต้องแก้แบบมันแบบเนี้ยมันเล่นไม่ได้ ชนะ เย้เราก็เล่นแค่ตาเดียวนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ให้กับ Gass D guy นะครับ แล้วก็อ่าคลิปนี้อาจจะไม่ถึงเจ็ดนาทีเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ สวัสดีครับ ไปละ